โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้มาที่เกม MAHJONG WAYS ภาคแรกนะผู้ชม มาลุยกันเลยแล้วกัน งบ800นะผู้ชมขอเริ่มไล่ bet 10 บาทนี่แหละครับพัน auto spin ไปนะครับ
可以看到你的牌了哦。
โอ้โหแล้วคือกว่าจะเติมเข้าได้ใช้เวลานานกันนะผู้ชมนะไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันครับ มาไหล2เหรียญได้ ไหลมังกรแดงได้วายช่อง3ครับจังหวะนี้สวยงาม โอ้โห คือทุนน้อยผมแนะนำเหมือนเดิมนะครับ 2-3 เท่าพอนะครับผู้ชมนะ800บวกเท่าตัวก็เท่าไหร่ 1,600 ใช่ไหมแค่นั้นพอครับ ค่ากับข้าวไปวันๆนะผมย้ำทุกรอบย้ำทุกคลิปย้ำทุกทีนะครับที่ผมเล่นมาวาย3แถวนี้ดูเรื่อง โอ้โหถ้า2ไข่มาช่อง2เนี่ยยังได้ร่อนอยู่นะผู้ชมยังมีตัวทองเปลี่ยนเป็นวายได้อยู่นะครับ สวยงามวายช่อง2ไหลอักษรจีนได้ ยังไงต่ออุ้ย ไอ้ชี้ เข้าฟรีเกมว่ะผู้ชมเข้าฟรีเกมเร็วมากๆนะครับ มา ลุยเลยแล้วกัน อย่ารอช้าครับผู้ชม ฟรีเกม bet 10 บาทว่ะ จะเท่าไหร่กันเชียวครับไหล2ไข่ได้วายช่อง2นะครับ มาไหลมังกรแดงครับได้วายช่อง2อีกไอ้เชี่ยเอาดี500มาว่ะคูณ6ไปต่อไปคูณ10ไอ้เชี่ยถ้าคูณ10มานะครับ ได้ร่อนนะผู้ชมได้ร่อนนะถ้าคูณ10มานี่คือว่า บึมบัมซัมเบ้มากครับ ไม่จบคูณ10สักทีนะผม พูดเลย มาผงจุ้งมังกรแดงไปครับ เนี่ยไม้แรกจ่ายดีครับหลังๆไม่จ่ายคุณผู้ชมดูดิ โอ้โหมาสวยงามครับอักษรจีนได้วายช่อง2มามังกรแดง2เหรียญ มีแต่ตัวถูกจ่ายคุณผู้ชมตัวแพงไม่มาแล้วนะครับโอ้โหมาให้ดีใจแค่ช่วงแรกเฉยๆนะผู้ชมฟรีเกมนี้ แต่ไม่เป็นไรครับฟรีเกมเป็น10 บาทจ่ายมาเท่านี้ ก็ถือว่าสุดยอดแล้วก็ถือว่าสุดยอดไหล2ไผ่ไป ไหล2ไผ่ไปโอ้โหไม่มีต่อว่ะอักษรจีนมาดีด้วยนะวันนี้
二条。
ตามจริงนี่ก็ พอมาแล้วนะผู้ชมนะ800นี่ได้มา 1,500 นี่ก็ถือว่าใช้ได้นะผู้ชมผมขออนุญาต ปรับ bet แล้วกันมา ไปกันต่อครับ
五条。
ไหล5ไผ่ได้ครับวายช่อง2ช่อง4อย่างนี้ขึ้นกระดานไปแน่นอนไหลมังกรขาวไปครับ5เหรียญครับ
一点红。
มานี้โอ้โห แม่งวันนี้แตกนอกดีจัดครับ MAHJONG ภาคแรกนะผู้ชม แตกนอกดีจัดๆเลยนะครับผม นะ ตอนนี้ก็บวกมาที่ 1,200 แล้วนะผู้ชมนะ
二条，
ใครสามารถ
中原一点红，
แบบว่า ยับยั้งชั่งใจได้นะครับ สามารถหนีได้เลยนะผู้ชม ไม่จำเป็นต้องตามผมทุกครั้งนะครับ
五条，二条，
ผมพูดทุกรอบนะผู้ชม
五条，
มาดี combo มันเข้า combo มันเข้า โอ้โห มาวะ เอาครับ นานๆทีจัดทุนน้อยผู้ชมได้รับชมกันนะครับ แต่ก็ต้องยอมรับกันก่อนนะผู้ชมวันนี้นะ 800 เนี่ย ผมเติมไป2รอบนะผู้ชมนะ อันนี้เป็นรอบที่2นะครับ
中原一点红，
ก็คือเอาเท่าที่ผมว่าบวก ที่ผมเสียไปรอบแรกนะ รอบนี้800รอบแรก800ก็ 1,600 ครับ นะ ถ้าเลย 1,600 ไปสำหรับผมก็คือ mission complete แล้วนะผู้ชมนะสำหรับผู้ชมคนไหนที่พอใจนะครับ ก็สามารถหนีได้เลยครับ ไม่จำเป็นต้องอยู่ยาวนะผู้ชมนะ มันมีช่วงได้มีช่วงดูดเป็นเรื่องปกติครับ
五条，
ของจุงไป
五条，
ไหล2เหรียญได้วายช่อง2ครับไหลมังกรแดงได้ต่อครับผู้ชม
五条，
5ไผ่ครับ มาดีขงจุ้งมาดีจัดครับผู้ชมขงจุ้งมาดีจัดนะครับ แต่ มันน้อยอะไรจ่ายน้อยมันต้องคูณ3คูณ5ไปนะผู้ชมคูณ1คูณ2นี่ไม่ต้องนับเลยครับ ตัวแพงแตกนี่ถือว่าจ่ายน้อยมากๆนะครับ ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยละกันนะครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด
二条，
Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากผมด้วยละกันนะผู้ชม แรงสอนจีนไม่ได้ครับ ยังเงียบต่ออยู่นะ2เหรียญสอนจีนไหมครับโอ้ยังไม่มีต่อนะ2เหรียญ5ไผ่ครับสวยงาม ไหปังไป โอ้แต่ไหปังเมื่อกี้นี่ถ้ามาคูณ3คูณ5นี่จะแตกโหดมากเลยนะ อันนี้มันมาคูณ1มันเลยจะแบบว่าจ่ายน้อยไปหน่อย
二条，
แม่งเริ่มกลับเข้ามาสู่ช่วงดูดของMAHJONGแล้วนะผู้ชม MAHJONG เวลามันแตกยาวอยู่นะผู้ชมแต่ถ้ากลับมาสู่ช่วงดูดนี่คือดูดจัดๆเลยนะผู้ชมนะ เฮ้ย โอเคผู้ชมผมขอไปต่ออีกสักเล็กน้อยแล้วกัน มา ของจุ้ง มาครับอักษรจีนในวายช่อง3ไหล5เหรียญไม่ได้ใส่เต็มข้อรอดเต็มแข้ง2ไผ่โอ้โห2ไผ่ไม่มาว่ะ อ้าวดี free game bet 20ครับผู้ชม ดอกนี้แตกหนักอาจได้หนีเลยนะครับ โอเคมา โอ้โหว่าวสะบัด2ไม้ติดผู้ชม3ไม้ละ4ไม้ ไอ้ชี้ยโอ้โห
东园一点红。
มาดิอักษรจีนมา สวยงามครับไหลอักษรจีนไหล2ไผ่
二条。
เต็มข้อรอดเต็มแข้ง โอ้ free game bet 20ผมว่าดอกนี้จ่ายน้อยแน่ๆนะครับเกลือจัดๆเลยนะผู้ชม โอ้แบบเกลือเกินสู้ free game bet 10 บาทยังไม่ได้เลยผู้ชมรอบแรกนะ จบเจ้าไม่เล่าหรือผู้ชม free game bet 20จ่ายมาแบบว่า200นะครับ กลิ่นแปลกๆนะผู้ชมกลิ่นแปลกๆมาผมขอไปต่อมา เอาให้สุดครับ
东园一点红。
ผมตั้ง limit ไว้อยู่ที่ 1,600นะผู้ชมนะตามที่ผมบอกไว้เลยแล้วกันครับ มาครับวาย2ช่องติดอย่างนี้รู้เรื่องหูขอมังกรมานี่มังกรเขียวไม่ลงว่ะเฮีย
二条。
มาครับไหปังวาย2แถวติดอย่างนี้รู้เรื่องครับ มาต่อดิโอ้โห มาขึ้น 3K แล้วผู้ชมขึ้น 3K นะครับบวกมา 2,200 แล้วนะ ไปครับ 3K ผมขอปรับ bet ดีไหมวะ เอา bet สัก30ดีไหมผู้ชม bet 20มันแบบว่า พยุงไม่ขึ้นอะพยุงไม่ขึ้นนะถ้ามันมีจังหวะ comeback มา ขออนุญาตปรับ30เลยแล้วกัน
二条。
2ไผ่มา มังกรแดงให้พี่ว่าไง วายช่อง2อักษรจีนมังกรแดงไปอีก โอเคครับไปต่อผู้ชมไปต่อนะครับเอาเท่าที่ไหวนะผู้ชม นะพอใจคือพักครับแค่นั้นเอง2เหรียญครับด้วยวายช่อง4จะไม่น่ามีตัวจ่ายนะครับมันลึกไปหน่อยนะผู้ชม ให้ปังไปโอ้มังกรแดงเต็มข้อรอบเต็มแข้งไม่มาว่าช่องแรกเกือบจะตกก็ไม่ตกนะครับ
二条。
2เหรียญไป โอ้โหผู้ชม เข้าสู่ช่วงเกลือมาแล้วว่ะ
东园一点红，
เอาจริงนะเข้าสู่ช่วงเกลือมาละ
东园一点红，
โอเคดูผมขอรอลุ้นฟรีเกมอีกสักรอบหนึ่งก่อนว่าจะมาหรือเปล่านะครับ
二条。
ก็เห็นแบบ scatter หลายรอบเหลือเกินนะผู้ชม โอ้โห เมื่อกี้ ข้างล่าง1ตัวข้างบน2ตัวนะครับ วายช่อง2ครับ ไหลสอนจีน2ไผ่ไปได้ ยังไงต่อ โอ้โห คอมโบไม่มาเลยว่ะ จกเจ้าไม่เล่าหรือนะผู้ชม ผมว่านะ
二条，五条，
5ไผ่ไปได้ ยังไงต่อ เฮ้ย หาตัวคอมโบยากเหลือเกินนะครับ
五条。
โอเคผู้ชมพอเลยแล้วกันนะ ก็สำหรับคนที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้หน่อยแล้วกันนะครับ ผมไม่ไปต่อแล้วนะเกมไม่จ่ายนะผู้ชมเจอกันใหม่ครับ
天大，我的花都谢了。
กับเกมสาวถ้ำนะครับ สวัสดีครับ